อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เรามาทำเมนูไก่ทอดหม้อที่มีวัตถุดิบหลักไม่กี่อย่างแต่ทำตามได้ง่ายๆเลยครับขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราผสมแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ เทแป้งลงไปเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ คนน้ำกับแป้งให้เข้ากันครับ เพิ่มรสความอร่อยด้วยซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกไทยป่นครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ ใส่เนื้อไก่ลงมาหมักในแป้งครับ ใส่ลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ครบสามสิบนาทีแล้วครับเดี๋ยวเรานำไก่ลงทอดครับ ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ตอนนี้ไก่ของเราเริ่มมีสีเหลืองแล้วครับเดี๋ยวเราเร่งไฟให้คายน้ำมันอีกเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราซับน้ำมันไว้ครับ ไก่ของเราเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับใส่ไก่ทอดของเราลงไปเลยครับ กรอบๆเลยครับ เดี๋ยวเราเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวที่ผมตัดมาเป็นคำๆแบบนี้ครับ ใส่ผักสลัดลงไปครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทองครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ไก่ทอดของเราครับกรอบนอกนุ่มในครับโอ้โหยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทองครับรับรองว่าอร่อยมากเลยครับลองไปทำทานกันดูนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไก่ทอดหม้อพร้อมเสิร์ฟครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว